ครับสวัสดีครับเพื่อนๆนี่ครับไฟช่อ พร้อมขายนะครับในยุคโควิด นี่ครับใครสนใจติดต่อสอบถามได้นะครับนี่ครับ ก็ขั้วดีๆขั้วสปริงครับผมนี่ นี่ครับ ทำดีไม่ดีไม่รู้นะครับ ลองมาดูกันนะครับผมไม้ดีๆครับเฉพาะไม้นี่ราคาต้นทุนก็ห้าสิบบาทแล้ว นะเพราะไม้ผมไม้แก่ไม้ปีไม่ได้เอาไม้ลำเล็กๆเพียงแค่ไม่ได้ทาชะแลก นะแต่ถ้าจะให้ทาก็ได้ เดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นทาให้ด้วย รอแป๊บหนึ่งขายชุดนี้ให้หมดก่อนครับ นะนี่ ขั้วดีไม่ดีอยู่ที่การใช้งานครับเราตะบี้ตะบันดึงยังไงขั้วมันก็หลุดครับแต่นี้เราก็ใช้ขั้วแน่นๆนี่ขั้วแน่นๆ ตะบี้ตะบันดึงยังไงก็หลุดถามว่าคุณภาพไหมนี่ผมก็ทำรัด cable tie แทงตึงสายเบอร์หนึ่งครับ นี่ครับ มาเลยครับ สิบสามขั้ว ห้าพันห้า มาเลย ส่วนสิบห้าขั้วขอขาย หกพัน นะครับนี่ครับ พร้อมขายนะครับ มาเลยครับ ขายมาเอาสองต้น มาเลยรับฟรีพิเศษหลอดยี่สิบหลอด หลอดสียี่สิบหลอดนะครับใครเอาสองต้นมารับฟรีเลยหลอดสียี่สิบหลอด แต่ถ้าใครเอาต้นเดียว แถม สีวอร์มไปห้าหลอด นี่มาครับ ไม้สวยๆไม้ผมดีครับเฉพาะไม้ก็ห้าสิบบาทแล้ว เราเน้นไม้แก่นะครับ แต่ยังไม่ได้ทาชะแลกแค่นั้นเอง หรือจะให้ทาสีนี่ก็มี นี่สีฟ้าต้นสีฟ้าก็ทาสีฟ้า ขอค่าสี เพิ่มห้าร้อยเดี๋ยวทาให้ครับ นี่ครับ มาครับ ช่อสวยๆนะงานเนียนๆรัดสายตึงเปี้ย สนใจติดต่อสอบถามมาที่หนุ่ยได้เลยครับทีมงานสมบัติการไฟฟ้า คุยถูกคอถูกใจลดกันไปเลยบอกได้เลย มาครับ ขอบคุณครับ